ต้นดอกผีเสื้อราตรีหรือปีกผีเสื้อ เป็นไม้ประดับแสนน่ารักนะจ๊ะเพื่อนๆ มีถิ่นกำเนิดในประเทศบราซิลนะคะ นอกจากจะให้ความสวยยังเป็นผักสามารถทานได้ทั้งปรุงสุกและทานสดนะคะเพื่อนๆ มักจะหุบใบในเวลากลางคืน ใบมีลักษณะคล้ายสามเหลี่ยมนะคะ ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ มุมแหลมชนกันนะคะ ต้นผีเสื้อราตรีเป็นไม้มงคล ช่วยเสริมสร้าง ด้านความรักเสริมดวงด้านความรักนะคะ โชคลาภและความร่ำรวยค่ะเพื่อนๆ กินเป็นผักสดได้ด้วยนะเพื่อนๆนะ ดอกผีเสื้อราตรีหรือปีกผีเสื้อนะคะเพื่อนๆดูคะ คล้ายปีกผีเสื้อไหมคะ สวยแปลกตานะคะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคลค่ะเพื่อนๆ ช่วยเสริมดวงด้านความรักโชคลาภและความร่ำรวยค่ะ รับประทานเป็นผักสดได้นะคะ ทั้งปรุงสุกด้วย เป็นไม้ประดับไม้มงคลค่ะเพื่อนๆ ต้นดอกผีเสื้อราตรีหรือปีกผีเสื้อค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ยายพาชมดอกผีเสื้อ หรือต้นปีกผีเสื้อนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ